สวัสดีผู้ติดตามทุกคนแล้วก็เพื่อนๆที่รักฟุตบอลทั้งหลายนะครับ วันนี้แอดจะมาสปอยข่าวเล่าเรื่องอะไรกันบ้างไปชมกันเลยนะครับ ก็พรุ่งนี้แล้วนะครับที่ทีมชาติไทยจะมีลงการแข่งขันเนาะกับอัฟกานิสถานนะครับ เป็นแมตช์ที่อุ่นเครื่องเนาะก่อนที่จะเจอกับทางศรีลังกาในรอบคัดเลือกของเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด เนาะเดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยในเรื่องของข่าวของทีมชาติไทยอ่าที่จะเจอกับทางอัฟกานิสถานแล้วก็ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของวันพรุ่งนี้ครับจะมีใครบ้างเดี๋ยวเราลองลองมาวิเคราะห์แล้วก็ลองลองดูกัน แต่ก่อนหน้านี้ครับเราลองลองไปดูข่าวกันก่อนเนาะเพราะว่าทางอิชิก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับแถลงข่าวก่อนจะมีการแข่งขันที่จะพบกับอัฟกานิสถานในวันพรุ่งนี้เนาะอิชินะครับก็หวังให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นนะครับในระดับเอเชียพร้อมเผยต้องสรรหานักเตะเจนใหม่เข้ามาเปลี่ยนแปลงรุ่นเก่าๆนะครับเพื่อเป้าหมายไปลุยฟุตบอลโลกนะครับทางด้านมาซาทาดะอิชิอินะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับก็เผยถึงการแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมก่อนลุยศึกอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ในเดือนมีนาคมนะครับระหว่างทีมชาติไทยนะครับพบกับทางอัฟกานิสถานนะครับโดยทางมาซาทาดะอิชิอินะครับก็เผยว่าเกมแรกของเรานะครับที่จะต้องลงอุ่นเครื่องนะครับแล้วก็เป็นเกมที่สองนะครับที่เราจะต้องพบกับทางศรีลังกานะครับเราตั้งเป้าว่าเราจะต้องเป็นที่หนึ่งของสายนะครับเพราะมีแค่ทีมเดียวในกลุ่มที่จะได้ไปเล่นในเอเชียนคัพรอบสุดท้ายนะครับเราต้องเก็บสามแต้มให้ได้ในเกมที่จะพบกับทางศรีลังกานะครับส่วนในเรื่องแบ็กซ้ายธรรมชาติในทีมผมคิดว่าแบ็กซ้ายธรรมชาติในความคิดของผมหลังจากที่ได้ดูมาหลายคนแล้วก็ทุกคนมีความสามารถที่จะเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้นั่นคือวิธีวิธีคิดของผมที่เรียกมาใหม่ผมคิดว่าเขาสามารถเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายตามที่เราต้องการได้ก่อนหน้านี้ผู้เล่นในตำแหน่งนี้เราเรียกมามีอาการบาดเจ็บแต่คนที่เข้ามาใหม่ก็สามารถเล่นแบ็กซ้ายได้จากที่ผมได้คิดไว้แล้วก็ได้ติดตามการเล่นในแต่ละคนมาคือในส่วนของแบ็กซ้ายอ่ะเดี๋ยวแอดจะขยายความนิดนึงนะครับก็คือมันมีประเด็นดราม่าเนาะที่ทางแบ็กซ้ายอย่างทิตาธรกับทางสัสลักษณ์ครับที่ถอนตัวออกไปก็คืออ่าดราม่ามันเกิดตรงที่ว่าทำไมถึงไม่เรียกแบ็กซ้ายที่มันเป็นแบ็กซ้ายธรรมชาติเข้ามาทางอิชิอิเขาก็คือสรุปแบบเมื่อกี้ครับที่แอดเล่าให้ฟังนะครับว่าจริงๆอ่ะอ่าแบ็กซ้ายในทัศนคติของทางอิชิอิกับแบ็กซ้ายของอ่าทัศนคติของกับนักข่าวอะครับมันจะไม่เหมือนกันแต่ก็คือแบ็กซ้ายที่เขาเรียกมาเนี่ยคือเป็นแบ็กซ้ายที่เขาเคยดูแล้วแล้วก็สามารถที่จะร่วมเล่นหรือว่าจะเล่นในตามของเทคนิคของอิชิอิได้อันนี้คือในความคิดแอดนะส่วน
ก่อนหน้านี้
คำถามที่สองนะครับที่นักข่าวถามนะครับก็คือมันจะมีคลิปที่ออกมานะครับที่ชนาธิปพยายาม พูดถึงผู้ร่วมทีมนะครับหรือว่าน้องๆในทีมนะครับให้พยายามตั้งใจแล้วก็ในส่วนให้พยายามตั้งใจซ้อมนะครับให้ดีที่สุด เพื่อจะได้มีผลการแข่งขันที่ดีที่สุดก็ชนาธิปก็เหมือนพูดกระตุ้นนะครับในคลิปทางนักข่าวก็ถามว่ารู้สึกยังไงนะครับส่วนทางด้านอิชิอิก็ตอบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะ spoil ให้ฟังผมคิดว่าชนาธิปเป็นนักเตะที่สุดยอดในเรื่องของความเป็นผู้นำเช่นเดียวกับสุภโชคเวลามาทีมชาติทุกครั้งตั้งใจแล้วก็แสดงถึงจุดนี้ผมคิดว่าเป็นคำพูดที่ดีแล้วก็การคุยกับนักเตะแล้วก็เพื่อนร่วมทีมให้มีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจในการฝึกซ้อมคือคลิปนี้นะครับชนาธิปค่อนข้างที่จะดุเลยแหละส่วนคำถามที่นักข่าวถามทางด้านอิชิอิในคำถามสุดท้ายนะครับก็คืออ่าเป้าหมายในการทำทีมนะครับออกแบบเป้าหมายอย่างไรในการทำทีมครั้งนี้ ในความรู้สึกของผมหลังจากที่เราไม่ได้ไปฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก แน่นอนแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่ใกล้ที่สุดก็คือการไปเล่นรอบสุดท้ายของเอเชียนคัพเราจะมีการเปลี่ยนแปลงเจเนอเรชันของนักเตะด้วย เราต้องสรรหานักเตะใหม่มาเปลี่ยนแปลงรุ่นในรอบต่อไปของฟุตบอลโลก นี่เป็นวิธีคิดของผม เราจะต้องแข็งแกร่งและก็เป็นทีมระดับเอเชีย นั่นคือการคาดการณ์และก็การวางแผนของผม ก็บทสัมภาษณ์ของอิชิก็มีประมาณนี้นะครับเนาะส่วนทางด้านสุภโชคสารชาตินะครับกองกลางของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับก็เปิดเผยถึงความพร้อมของทีมที่จะพบกับอัฟกานิสถานในเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์ประจำเดือนมีนาคมนะครับโดยเจ้าตัวนะครับก็ได้เปิดเผยว่าตัวผมเองนะครับที่คิดว่าเรามีจุดแข็งหลายๆอย่างไม่ใช่แค่เกมรุกอย่างเดียวแต่เรามีเกมรับพวกเราจะพยายามทำให้เป็นจุดแข็งเช่นกันเกมรับกับอัฟกานิสถานผมคิดว่าเราน่าจะได้ลองอะไรหลายๆอย่างแบบที่โค้ชต้องการอาจจะได้นำวิธีการเล่นในการที่จะเล่นกับอัฟกานิสถานนะครับมาเล่นกับทางศรีลังกาซึ่งเป็นเกมสำคัญที่เราจะต้องเก็บสามแต้มให้ได้เจ้าตัวก็พูดประมาณนี้นะครับส่วนคำถามที่นักข่าวถามทางสุภโชคนะครับว่ามีวิธีการที่จะแนะนำนักเตะไทยที่ไปเล่นเจลีกณปัจจุบันไหมที่ไม่ค่อยได้เป็นตัวจริงนะครับทางสุภโชคก็ตอบคำถามประมาณนี้นะครับการเล่นเจลีกนะครับมีหลายปัจจัยจะพูดทั้งหมดคงยากนะครับหลักๆหลายคนไปในฐานะที่ยืมตัวเราเราอาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้มากกว่าคนอื่นในสนามเราอาจจะต้องเป็นรองเขาในส่วนใหญ่แต่ไม่ได้มากแต่หลายๆอย่างต้องตามเขาให้ทันต้องพิสูจน์ตัวเองทั้งข้างในสนามแล้วก็นอกสนามอย่างที่บอกมีหลายปัจจัยพอเราไม่ได้ลงเล่นก็อาจจะคิดไปในหลายทางทำให้เราเครียดหลักๆเลยคือเรื่องสภาพจิตใจคิดว่าจะต้องใช้ให้มากกว่าปกติไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะยอมแพ้ได้ถ้าผ่านหกเดือนแรกไปได้ผมคิดว่านักเตะหลายๆคนที่ผมเห็นมีศักยภาพพอที่จะสามารถเล่นได้นะครับก็เจ้าตัวก็พูดสั้นๆประมาณนี้นะครับหลังจากแถลงข่าวคู่กับอิชิอินะครับเรามาต่อที่คู่แข่งของทีมชาติไทยในวันพรุ่งนี้กันหน่อยนะครับส่วนข้อมูลสถิตินะครับก็เอาแบบสั้นๆเนาะสำหรับอัฟกานิสถานนะครับอัฟกานิสถานนะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกของโลกนะครับตาม FIFA Ranking นะครับส่วนสถิตินะครับห้าหลังสุดนะครับก็ชนะอินเดียไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เสมอกาตาร์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์แพ้คูเวตไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะเนปาลไปสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับแพ้ ทางทาจิกิสถานไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ ส่วนทีมชาติไทยนะครับ ฟีฟ่า Ranking ล่าสุดครับอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ของโลกนะครับ โดยสถิติ ห้า นัดหลังสุดในถ้วยของ เอ เอฟ เอฟ นะครับ ก็จะมีเหย้าเยือนนะครับ ชนะกัมพูชาไป สาม ประตูต่อ สอง นะครับ ส่วนรอบรองเจอฟิลิปปินส์นะครับ แพ้ฟิลิปปินส์ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ ที่บ้านของเขา แล้วก็เรากลับมาชนะฟิลิปปินส์ไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง ในบ้านของเรานะครับ ส่วนรอบชิงนะครับ เราไปแพ้เวียดนาม สอง ประตูต่อ หนึ่ง ที่บ้านของเขานะครับ แล้วก็กลับมาที่บ้านของเรา เราก็แพ้เวียดนามไป สอง ประตูต่อ สาม นะครับ อันนี้คือสถิติ ห้า นัดหลังสุดของทีมชาติไทยนะครับ ส่วน อ่า สิบเอ็ด ตัวที่คาดว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงในเกมนี้นะครับ คือ อ่า สิบเอ็ด ตัวจริงที่แอดวิเคราะห์มาเนี่ยครับ ก็จะวิเคราะห์จาก สอง หลักใหญ่ๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลยนะครับ คือไทยเนี่ยครับ ยังไงก็ต้องชนะแมตช์นี้นะครับ ถ้าไม่ชนะนะครับ ไทยเราจะติดลบไป หกจุดแปดสี่ เลยนะครับ สำหรับ FIFA Ranking นะครับ คะแนนนะครับ แต่ถ้าเสมอนะครับ ไทยก็ยังติดลบอยู่ดีนะครับ ไปที่ หนึ่งจุดแปดสี่ นะครับ แต่ถ้าไทยชนะนะครับ จะได้คะแนนอยู่ที่บวก สามจุดหนึ่งหก นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะชนะในแมตช์นี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ถ้านักเตะจัดลงแบบมั่วๆนะครับ ก็มีโอกาสที่จะแพ้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะอัฟกานิสถานก็ประมาทไม่ได้นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็แอดคิดว่า อี ชี นะครับ จะต้องจัดมาในระบบ สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ทางผู้รักษาประตูนะครับ ก็น่าจะเป็นสลานนท์นะครับ เพราะว่าทางภูวดลนะครับ นักเตะที่เพิ่งเดบิวต์มานะครับ แต่ไม่น่าจะได้ลงในเกมนี้นะครับ เพราะว่าน่าจะเรียกมาซึมซับสำหรับการติดทีมชาติไทยซะมากกว่านะครับ ส่วนปฏิวัติคำใหม่นะครับ ก็เป็นเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยอยู่แล้วนะครับ ในเกมนี้สรานนท์ก็น่ามีโอกาสที่จะได้เป็นตัวตัวจริงนะครับ ส่วนกองหลังนะครับ ทางแบ็กซ้ายนะครับที่มีปัญหามากที่สุดนะครับ แอดคิดว่าคงไม่ได้เอามิกสันมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายนะครับ เพราะว่ายังมีแมตช์อีกแมตช์หนึ่งนะครับที่สำคัญกว่าแมตช์นี้นะครับ อาจจะเป็นอีเดฟานดอเลาะนะครับที่ได้ลงเล่นก่อนนะครับ ส่วนสันติภาพนะครับก็อาจจะยังไม่ได้ลงมาเล่นนะครับ เพราะว่าเพิ่งเข้าแคมป์นะครับส่วนเซนเตอร์สองคนนะครับ แอดคิดว่าในส่วนของโจนาธานเข็มดีกับทางชินภัทรลีออนะครับ เขาก็เล่นกันอยู่แล้วนะครับที่ราชบุรีนะครับ ทางอิชิก็อาจจะอยากจะเห็นนะครับในส่วนของเอเลียสดอเลาะกับทางสมิงคานคู่กันนะครับ เพราะว่าในเกมของ เอ เอฟ เอฟ นะครับ สมิงคานนะครับก็เคยยืนคู่กับทางโจนาธานแล้วก็ทางพรรษาแล้วก็ทางเฉลิมศักดิ์มาแล้วนะครับ แต่สองคนนั้นไม่ได้ติดเข้ามานะครับ ส่วนแบ็คขวานะครับก็อาจจะเป็นสุพนันท์นะครับส่วนมิเกลสัตนะครับก็อาจจะต้องเล่นเป็นตัวสำรองเผื่อแมตช์หน้าที่จะได้เล่นขยับไปเล่นแบ็กซ้ายนะครับ ถ้าหากแมตช์นี้อินเดอร์ฟานยังไม่ผ่านนะครับ ส่วนกองกลางตัวรับนะครับ น่าจะเป็นพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับ แล้วก็กองกลางในส่วนของการเก็บบอลโฮบอลนะครับ ก็น่าจะเป็นธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรนะครับ ส่วนกองกลางตัวรุกนะครับ ก็น่าจะเป็นเบนจามินเจมส์เดวิดนะครับ ที่ได้รับหน้าที่นี้ไป ก็น่าจะได้เล่นเป็นกองกลางตัวรุกอย่างเต็มที่นะครับ ส่วนทางซ้ายนะครับ แอดคิดว่าน่าจะเป็นทางปรเมศอาจวิไลนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวก็มีการเล่นในลักษณะของกองหน้าที่ตัดเข้าในแล้วก็สามารถจะปั่นยิงได้เหมือนกันนะครับ ส่วนทางขวานะครับเป็นชาญณรงค์คมศรีแก้วนะครับ ที่จะได้ลงเล่นนะครับ ก็จะเล่นเป็น inside เหมือนตัดเข้ามายิงเหมือนกันนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ส่วนกองหน้านะครับ ตัวค้ำก็จะเป็นแพทริกกุตตับสันนะครับ ซึ่งทุกคนในแดนหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุประโชคนะครับ ไม่ว่าเป็นสุพนัทเหมือนตานะครับ หรือว่าจะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายชนาทิพย์นะครับ ก็สามารถที่จะลงมาเปลี่ยนเกมได้หมดเลยนะครับ แต่อิชิน่าจะมองในชุดนี้เป็นอันดับแรกก่อนนะครับ ที่อยากจะลองทีมกับอัฟกานิสถานนะครับ เรามาดูโปรแกรมกันอีกทีนะครับ วันนี้นะครับอย่าลืมเชียร์อย่าลืมชมกันนะครับ ไทยพบอัฟกานิสถานนะครับ เวลาสองทุ่มตรงนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็วันนี้นะครับผม ส่วนช่องทางการถ่ายทอดสดนะครับ True Vision Now นะครับ อันเนี้ยดูฟรีนะครับ ไม่ต้องกลัว หรือว่าถ้าใครไม่ดูก็ดูทางไทยรัฐทีวีก็ได้นะครับ ดูได้เหมือนกันไม่ต้องใช้กล่อง แล้วก็ดูมาแล้วนะครับ ส่วนอีกช่องทางนึงนะครับ ก็เป็น บี จี Sport นะครับของ YouTube ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะครับ ถ้าแอดพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ